สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาป้อนออเดอร์ผลไม้นะคะ จากแม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะก้มสวยๆก้มสวยๆตามลงตาม เออขี้เกียจขี้เกียจอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ นี่ วันนี้สองเข่งเลยนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะเลือกกินอันไหนดีได้เยอะเลยวันนี้ <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินสักตะกร้าเลยนะคะ ก่อนออกไปก็ไม่ได้ทานเลยนะคะ ก็มาได้มาได้ออเดอร์ไว้ช่วงเย็นนะคะ ก็ยังโชคดีที่ยังมาได้ออเดอร์ช่วงเย็นนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณป้าอีทนะคะ คุณแม่ปริมนะคะ แล้วก็คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้น้องใบเฟิร์นได้ทานหลังเลิกงานนะคะ ขอให้ท่านทั้งสามท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้หนังไม่ทันใจอีกแล้ว เทอีกแล้ว คิดหวังสิ่งใด <laughs> ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ขอให้ธุรกิจการงานก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ดูใบเฟิร์นเทกระจาดเลย วันนี้ได้ปิดร้านก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไปเกี่ยวหญ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ใบเฟิร์นชิมหญ้านี้ว่าอร่อยไหม เดี๋ยวกินผลไม้เสร็จก่อนนี่อันนี้นี่ หญ้านี้อร่อยไหมจ้า เล็มเอาเนาะ ถ้าขยันก็ <laughs> เล็มเอามันสั้นนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ไม่ค่อยมีใครเกี่ยว เพราะต้องเวลาเกี่ยวหญ้าตอนเช้าต้องทำเวลานะคะ ต้อง เอ่อรีบทำเวลามาให้ทันงานนะคะ มาอาบน้ำเก็บหลักอีกนะคะ กว่าจะเสร็จ งานตอนเช้านะคะ ก็เลยเขาไม่มีเวลาไปเล็ม ส่วนเราว่างๆนะคะ ก็มีเวลาเล็มอยู่นะคะ ถ้าวันไหนได้ปิดผลไม้ไว้ก็มีเวลาว่างไป เลาะ ป่าหญ้านิดนึงนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ดูเทกระจาดอะเนี้ยเลย อ่ะ กินสลับกับต้นไม้ใบหญ้าของเขา เลือกอีก เลือกกินกล้วย ขอบคุณออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ น้องใบเฟิร์นก็ดีใจมากนะ ตอนเช้า เช้านี้ไม่ได้สักออเดอร์นะคะ เลยได้กินสองเข่งเลยวันนี้ตอนเย็นนะคะ เติมพลังนะคะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ชดเชยให้ตอนเช้าไม่ได้ทานเนาะเฟิร์นเนาะ เฟิร์นแม่ชดเชยให้ตอนเช้าเฟิร์นไม่ได้ทานเลย เมื่อวานนี้อยู่ถึงดึกนะคะ ก็ได้สี่ตะกร้านะคะ ยังไงก็แม่ขวัญก็ฝากช่องเล็กๆ ทางประกายแก้วด้วยนะคะ ผลไม้สมทบทุนซื้อต้นสับปะรดให้น้องช้างค่ะ ฝากแม่แม่เอ็นดูน้องใบเฟิร์นนะคะ ในไลฟ์ถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้แม่เอ้ย คลิปนี้แม่ควานปิดก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปยาวแล้วนะคะ ก็ฝากมาให้กำลังใจช่องเล็กๆ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า